Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณตี 4:43แล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย ตอนนี้เวลาประมาณ 7:40 นะคะ อากาศเช้าวันนี้เย็นมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 6 องศา จากที่เห็นในวิดีโอคือภูขับรถต่อไม่ไหวแล้วนะคะ เราเลยตัดสินใจพักรถพักคนที่เมืองเตควีติ ตื่นยัง พร้อมไปต่อยัง 9:30แล้วอ่ะออฟอยากเข้าห้องน้ำมากเลย ตอนนี้เราถึงจุดชมวิวจุดที่1แล้วนะคะ เดี๋ยวลงไปถ่ายให้ดูนะว่าวิวมันประมาณไหน แต่ดูอย่างเงี้ยสวยมากเลยอะ ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
หลังจากที่เราเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปกันเสร็จเราก็เดินทางมุ่งหน้าสู่วาคาปาป้า อีกประมาณ 2 ชั่วโมงเราก็จะถึงที่พักแล้วค่ะ ภูเข้าไปติดต่อเรื่องที่พักเสร็จแล้วนะคะ
ข้างในดูเหมือนเดินกลับ
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อเนาะ นี่อันนี้คือทางที่เราจะเดินเข้าไปกัน ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะเธอ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ โอ้มันก็เดินเยอะอยู่นะ
มันจะมี3รอบเห็นไหมที่เขาบอก
อ๋อ เฮ้ย มันเป็นทางของไอ้นี่ด้วยเลยนี่
ใช่คือมันรวมกันหมดเลย
ที่พักเราอยู่ใกล้เลยทุกคน ที่พักเราชื่ออะไรนะเธอ
เอ่อ จำไม่ได้เลย ชื่อว่าแป๊บนึงนะ
<laughs>
Skotel
อะไรนะ
Skotel
โซเทลอุ้ยดีมากเลยอ่ะ อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน เสียงน้ำตกชัดมากเลยทุกคน นู่นเห็นภูเขาตรงนู้นไหม ถ้าเกิดว่าไม่มีก้อนเมฆบังอ่ะ มันจะเป็นภูเขาหิมะเลยนะ <sighs> อากาศเย็นมากเลยทุกคน ทั้งเย็นแล้วก็สดชื่นมากๆ มีคนแอบนั่งแล้ว
คือ
วิวรอบๆสวยนะ เห็นภูเขาด้วย เราเดินมาได้ 80% ของทางแล้ว ตอนเดินอ่ะ ชิลๆนะ เดินไปอ่ะ เดินกลับอ่ะ แย่แน่เลยอ่ะ
ใช่ มันชันมากๆเลยทุกคน แล้วก็ เราเพิ่งเดินมา20นาที
ฮะ
เราเดินมาได้ 80% ของทางแล้ว
เราเพิ่งเดินมา 33.33%
แต่ว่ายังไม่ถึง 80%
ใช่
โอ้ยที่ป๊อปพูดป๊อปเข้าใจผิดอ่ะ เดินกลับไหม
เราเดินกลับ20นาทีถ้าเราเดินไปให้ถึงอ่ะมันจะอีก40นาที
แย่แล้วทุกคน
แล้วอันเนี้ยคือไปทางเนี้ยคือไปอีกที่หนึ่ง
อ่า
3ชั่วโมงแต่ถ้าอากาศแย่ อาจจะถึง5ชั่วโมงได้เลย
โอ้
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูวิวบนสะพานน้ำตกก่อนอันนี้คือ ด้านใต้ของน้ำตก
ลืมชื่อ
ทารานากิ สะพานเนี้ยอายุเก่าแก่มานับมากกว่า30ปี
มัวปะเนี่ย
ไม่มั่ว แต่ไม่รู้
ตลก เราจะมาลองจับน้ำตกกันว่าเย็นแค่ไหน น้ำใสมากทุกคน เอ้ย ใสไหม ทางเดินตรงนี้ลื่นมากเลยอะ มันเป็นหินอะ ทุกคนในนี้มันเย็นมากเลยอะ อุ๊ยตรงนี้มีเห็ดด้วย เดี๋ยวดูเห็ด อันนี้ป้ายน้ำตกนะคะทุกคน
กลางน้ำตก
เหรอ น้ำมันใสมากเลยอะ ไป ไปกันต่อ
Let's go.
โอ้ เพื่อวิวที่สวย เราต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อย
อืม
หยาดเหงื่อแรงกายทั้งหมดที่เราเสียไป เพื่อวิวน้ำตก <laughs> ถ้าไปเราไม่สวยนะ โกรธมากเลยนะเนี่ย
อืม
เพราะมันเหนื่อยอ่ะ หนาวก็หนาวเหนื่อยก็เหนื่อย เราเดินมาได้ 80% ของจริงแล้วทุกคน ก่อนหน้านี้เราเข้าใจผิด
อืม
แต่เนี้ยของจริงเพราะว่าเราดูใน Google Map เลย เราใกล้ถึงน้ำตกแล้วอยู่ตรงนู้นไกลๆไกลๆไกลๆตรงนู้น แต่เราอยู่ตรงนี้ ห่างไกลกันลิบลับ แต่ก็อีกอึดใจเดียว
ใช่
ถ้าเธอไม่สวยนะ เราจะไม่มาอีกแล้ว
ใช่
ถึงถอยให้เธอสวยเราก็ไม่มาแล้ว <laughs> เดินแบบเนี้ยครั้งเดียวพอ
เหนื่อยสุดๆเลย เราไม่รู้ว่าเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนไหม เห็นคนข้างบนไหม
มีคนอยู่ข้างบนด้วยเหรอ
ใช่เนี่ยขยับอยู่นะ มันหายไปแล้ว แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าทางเราออกขึ้นไปได้ไหมจะได้เป็นอีกทาง อีกทางที่เราเจอ
อ้าปากดิ
ไม่น่าแล้ว
<laughs> เธอทำอะไรเมื่อกี้ เธอทำอะไร
เขาหิวน้ำอ่ะพอดีเดินมานานไปหน่อย เหนื่อยเลย
มาเราต้องบอกลาน้ำตกนี้ละ น้ำตกซอกหินของเรา
บาย บาย
3 ชั่วโมงกับเธอฉันจะไม่มาอีกแล้ว
ไว้ <laughs> ยังไม่รวมกลับ
ปะเดินกลับกัน
ปะ ลุย
ลุย
อุ้ย
มาเนี่ยทำให้เข้าใจเลยอะว่าทำไมถึงต้องมาเที่ยวตอนอายุน้อยๆอะ คือมันเดินเยอะมากเลยอะ พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วทุกคนมันกำลังจะมืดแล้วเราต้องรีบเดินออกไปจากตรงนี้ ที่เนี่ยพระอาทิตย์ตกไวเพราะมันเป็นหน้าหนาวไง เราแบบหยุดแวะถ่ายรูปอะไรกันไม่ได้แล้วเราหมดโควต้านั้นเราต้องเดินจ้ำกลับอย่างเดียวเลยอะ เพราะบางจุดมันเริ่มมืดแล้วอะ
ซ้ายขวาซ้าย
ขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้าย
ขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้าย
ขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้าย
ทำไมเราต้องทำอย่างนี้
ไม่รู้
ฮะเราทำแล้วเราเดินเร็วขึ้นไหม
แต่ว่า ไม่ เหนื่อยกว่าเดิม
เราทำทำไม
มันทำให้ก็เราเหนื่อยสุดๆไงคืนนี้เข้าห้องจะได้น็อกเสร็จปุ๊บก็พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้ามากินข้าวเพื่อไปลุยกันต่อ
ทำให้สนุกสนุก ใช่
Day 2
เธอเคยมาเดินแบบนี้ไหม
ไม่
เขาเคยมาเดินแนวเนี้ยที่ไทย ทางอ่ะคล้ายๆอย่างนี้เลยนะ
อ๋อเคยเดินป่าดงดิบ
ที่ไหน
ป่าดงดิบ
ที่ไหน
ไม่รู้จำไม่ได้
ตอนเด็กเหรอ
เออ
แล้วมานี่ให้กี่คะแนนของความเหนื่อย
เออ เหนื่อยให้สัก 7-8แล้วกัน
ป๊อปให้ 7คิดว่ายังโอเค
ใช่ใช่
มันจะยากแค่ทางเดินกลับ แต่ทางตอนทางมาชิวอยู่
ใช่
เนาะ
ใช่
อุ้ยเธอระวัง
เศษไม้เศษหินอะไรพวกนี้มันเยอะ
ใช่หินนะลื่นต้องระวัง
แล้ว เออ แล้วบางโซนมันเป็นหินล้วนๆเลย
ใช่ใช่
ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้น
ใช่ ชอบอะไรที่สุดของการเดินที่นี่
อากาศ
กับ อย่างเดียว
กับคนที่เดินด้วย
ฮันเน่
อันน่า
<laughs> เออปอชอบอากาศกับบรรยากาศเหมือนกันแบบ ชอบความร่มรื่นของมันชอบความเย็นสบายชอบอะไรเขียวๆธรรมชาติธรรมชาติอย่างเงี้ย
แค่นั้นเหรอ แค่นั้นเหรอ
ใช่
เออ เนี่ยทุกคนทางหินที่บอก
เอออันนี้ลื่นมากเลยอะเวลาเดินแบบต้องโคตรระวัง แล้วรองเท้าป๊อปอะไรที่ใส่มาคือมันไม่ค่อยพร้อมกับมาเดินเท่าไหร่เพราะก็ไม่คิดว่ามันจะแบบขนาดนี้ไงนึกว่าจะชิวกว่านี้อะไรอย่างนี้ จริงๆอะเอารองเท้าผ้าใบมานะแต่ก็แบบซ่าไงไม่ใส่ ใส่คู่หนึ่งมาก็เดินยากนิดนึง แต่ก็ เราจะผ่านมันไปได้แน่นอน ไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวเราหาเก้าอี้นั่งก่อน มาเจอเก้าอี้พอดีเลยอะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยจริง
ขากลับ สุดทรหด
เออ เหนื่อยมาก หิวน้ำอ่ะ เราไม่ได้ติดน้ำติดอะไรกันมาเลยอะ
ใช่
แต่วิวที่นั่งตรงนี้สวยนะ วิวทางมาตอนแรกที่เราเห็นกันอะวิวภูเขาอะ
อืม แต่ว่าแบบเมฆเริ่มหายแล้ว
เออเดี๋ยวป๊อปให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้เห็นประมาณสัก
นี่อันนี้วิวที่เรานั่งมองกัน สวยไหม นั่นที่พักเรา นี่คือทางที่เราต้องเดิน โอ้ my god ไกลโพ้นเลยค่ะ เมฆออกไปหมดแล้วทุกคน อันนี้ภูเขาที่ขามาแล้วเราเดินผ่านไง แล้วเมฆแบบปกคลุมเยอะมาก เหมือนภูเขาไฟฟูจิเลย ในที่สุดเราก็ถึงแล้วทุกคน ดีใจมากเลยอ่ะ ป๊อปโคตรหิวน้ำอ่ะ หิวแบบสุดๆ อยากกินน้ำสุดๆในที่สุด
เราเพิ่งเดินอย่างนี้มา อย่างนี้
ใช่
เราเดินมานี่
อ่ะฮะ
แล้วเราก็กลับมานี่
เหนื่อยมาก
อ๋อไม่ เราเดินแค่นี้ แล้วก็กลับมา
แล้วคิดดูตอนแรกเราจะไปเดินแบบ9 ชั่วโมงทุกคน
เราคิดจะไปเดินอย่างนี้
เราต้องตุยแน่เลย สำหรับป๊อปนะ เดินไปไม่ยากเท่าเดินกลับอะ เดินกลับคือแบบของจริง ในที่สุดเราก็ถึงรถ โค้กเย็นๆ Cheers โหโคตรชื่นใจเลยอะ ใครที่ไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วมาเดินอะ เตรียมตัวมาดีๆเลย เหนื่อยมาก ขาไปไม่เท่าไหร่ขากลับนี่แบบ ชื่นใจมากเลยอะไปเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บกัน เข้าไปดูที่พัก แล้วก็ นอนเล่นสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวกัน ไป เข้ามาก็จะประมาณนี้เลยทุกคน มีชั้น2ด้วย ฝั่งข้างในจะเป็นห้องกินข้าว อันนี้เขาขายขนมด้วยเหรอ
อืมราคาอยู่
ไปเราไปที่พักกันก่อน เดี๋ยวเข้าไปดูห้องก่อนแล้วค่อยเอาของเข้าไปเก็บ เฮ้ถึงแล้ว อันนี้ห้องของป๊อป ป๊อปแป๊บแป๊บป๊อปป๊อป เปิดยังไงอ่ะ ป๊อปจะเปิดให้ดูวิวอ่ะ ว้านึกว่าจะได้เห็นภูเขาหิมะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้เป็นวิวพระอาทิตย์ตก สวยอยู่นะ ว่าไม่ได้ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องเล็กๆ แต่สะอาดอยู่นะ เย้ ถึงแล้วทุกคน ห้องเป็นห้องแบบเล็กๆ มูดอบอุ่นมาก ไปเธอไปห้องเธอต่อ
โอเค
ข้างในจะเป็นบาร์นะทุกคน ขายอาหารตรงนี้
Okay. What I need to do is put payment card on you.
Yeah. Am I right to?
เดี๋ยวเดินพาไปห้องครัวกัน มันจะมีครัวที่แบบเราสามารถมาทำอาหารได้ด้วยนะที่เนี้ย เย็นนี้เราน่าจะมาอุ่นข้าวทานกันที่นี่แหละ ที่นี่จะมีห้องให้เลือกหลายแบบมากเลยนะ มีแบบ backpacker ที่นอนหลายๆคนแล้วก็แบบใช้ห้องน้ำรวมอะไรเงี้ย จริงๆโซนของเราก็เป็นเหมือนโซน backpacker แต่ว่ามันมีห้องน้ำในตัวไง ก็สะดวกหน่อย ถึงห้องครัวแล้ว อันนี้เราสามารถเข้ามาใช้แบบพวกเตาไมโครเวฟ ซิงค์ล้างจาน พวกเครื่องปิ้งขนมปังอะไรพวกนี้เราสามารถใช้ได้หมดเลย เป็นห้องครัวที่มาทานข้าวได้ ถ้าเรามีอาหารของเรามาก็มาทานที่นี่ได้เลย นี่เป็นวิวภูเขาเหมือนเดิม
เราต้องไปฝั่งบาร์แล้วออกไปด้านนอกมันถึงจะเป็นวิวหิมะภูเขาหิมะ
ใหญ่อยู่นะ โอเคค่ะ เราเก็บของกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน่าจะนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยไปหาข้าวทานกัน โดยรวมที่พักที่เนี่ยเพราะว่าดีเลยนะ ราคาแบบ 95 ดอลคือละ แล้วก็ของป๊อปจะเป็นแบบห้องที่เป็นห้องน้ำในตัว ที่เนี่ยมันจะมีแยกแบบที่เป็นห้องน้ำแยกด้วย แล้วก็นอนหลายๆคนอย่างเงี้ย เดี๋ยวไงป๊อปขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ พระอาทิตย์ตกไวมากเลยอะทุกคน เมื่อกี้แดดยังออกอยู่เลยอะตอนนี้แบบหมอกลงแล้วอะตอนกลางคืนต้องหนาวมากแน่ๆ โอ้ยทุกคน หลังเก็บของเสร็จป๊อปอาบน้ำแล้วหลับยาวเลยอะเพิ่งตื่นมาแล้วนึกได้ว่าแบบยังไม่ได้ปิดคลิปเลย <laughs> คิดว่าข้าววันนี้คงไม่กินแล้วแหละ เหนื่อยมากเลยอะทุกคนที่ไปเดินมาวันเนี้ย ยังไม่ทันวันพรุ่งนี้เช้าเลยป๊อปปวดขามากเลย งั้นเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าป๊อปจะพาทุกคนไปตะลุยหิมะนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย